สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Anime Adventure เช่นเคยเนาะวันนี้คือ อี พี สองที่ผมจะมาสอนต่อว่าเราควรทำไงนะครับ ซึ่งผมจะพามาดู tier ว่า tier ไหนที่ตัวมันเก่งเนาะโอเคไปดูกันเลย นี่ครับผู้ชม อันนี้คือ tier ของตัวละคร ตัวที่ผมแนะนำหาจะเป็นเซเบอร์ นี่ตัวนี้ ก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวที่หาง่ายๆเนาะจะเป็นตัวเซเบอร์ตัวนี้ สองตัวนี้หาง่ายสุดครับผมเพราะว่ามันมาในตู้เนาะ ส่วนตัวอื่นพวกโกฮังก็เก่งครับ แต่ไม่ได้เก่งเท่า rank ภาษาจีนนี่เนาะ นี่คือ Z บวก แล้วก็เป็นไม่คิดว่าโบเคนคือตัวเก่งเกิน แล้วก็ไอตัวนี้คือเก่งครับผม เป็นซอนจินวูเนาะแอนอีกิสคือต้องเราต้องมีซอนจินอูกันนั่นแหละซอนจินอูอยู่นี่ครับ ตัวเก่าๆอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ครับผู้ชมประมาณนี้ ถามว่า rank B เล่นได้ไหมว่ามันคือเล่นได้ผู้ชมมันเล่นได้มันเล่นได้ ไม่แย่ ตัวนี้ก็เก่งครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้หาได้ไหมซูจิ ตัวที่ผมใช้อยู่ ที่แน่ๆหาได้จะเป็นตัวในตู้ ครับ อันนี้คือของ Epic เนาะระดับ Epic ซึ่งมันมี skill คือ slow มอนได้ มันเลยติดเป็น sub meta อ่า โอเค นี่เป็น หาจาก Exclusive คือหาไม่ได้แล้วครับผู้ชม อันนี้หาไม่ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้เนาะ tier Story Mode Challenge ตัวที่เก่งสุดใน story คือนี่ครับเบจิต้าเพราะมันตัวต้นเกมโคตรดี เบจิต้าอยู่นี่ครับ ถ้าต้นเกมครับผมให้ meta เลย แต่ท้ายเกมทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ส่วน Infinite นะครับ มันก็จะเป็นของตัวนี้ยังไงก็เก่งสุดอยู่ดีครับอาจใช้เงินวางเยอะหน่อย นี่ มันจะมีตัวของ Battle Pass ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ใน Battle Pass อันนี้แหละมันคือตัวมันมีตัวเก่งอยู่นะ ตัว meta เลยนะ ดูตัวที่ยี่ห้ามั้ง รอสักครู่หนึ่ง ทำไมผมไม่ได้เปิดเสียงเหรอ นี่ครับผู้ชม มันอยู่ใน Battle Pass นี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ ตัวนี้ เห็นไหมเห็นปะนี่เดี๋ยวให้ดู ก็คือตัวนี้ครับผู้ชม มันคือตัวเก่งมากเลยนะ ตัวโคตรเก่งครับ ถามว่าตัวนี้เก่งไหมก็เล่นได้ครับโอเคเนาะ ผมจะมาสุ่มดีไหมสุ่มตัวละครต้องดูก่อนว่าตัวมันมีตัวอะไรมาก่อน แล้วก็มาเปรียบเทียบ tier ครับ จิโร่อ่าแล้วครับ แล้วก็มาเปิดที่ tier ครับ เรามากด overall จิโร่ใช่ไหม มันอยู่ไหนก่อน อืม นี่จิโร่ อยู่ rank S ผมไม่เอาครับ ผมรอตัวที่เป็น meta ดีกว่า เพราะมันจะเล่นง่ายกว่า เนาะโกโจก็อยู่ แต่ผมไม่ชัวร์ นี่ผมไม่มีผมเลยเล่นไม่ได้ ประมาณนี้ผู้ชมส่วนโค้ด เหมือนเกมใกล้อัปเดตแล้วเนาะ รับลองพาไปดูเนาะ เอออยู่ไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ หาให้ก่อนนี่ครับ นี่นี่นี่อันนี้ Vanguard โอเคเรามาดูที่สนีครับ เลื่อนลงมา ยี่สิบสามเมษาใช่ครับ if you meet อ่าอันนี้คือซิดนะผู้ชม ซิด ใครไม่รู้ซิดคืออะไรมันคือไอตัวที่มัน I am Atomic อะครับคือเรื่องนี้เนาะ ก็ spoil spoiler ด่านใหม่นะเป็นด่านใหม่ไม่ก็ raid ใหม่ผู้ชม นี้ผ่านไปแล้วไม่เกี่ยว ประมาณนี้เนาะรวมอัปเดตด้วย นี่คือโค้ดเอาโค้ดโค้ดหาย โค้ดหายโค้ดส่วนมากเกมนี้จะใส่ได้ประมาณเวลสี่สิบอะครับ เวลสี่สิบถึงจะใส่ได้เนาะอันนี้ผมมาอธิบายก่อนเนาะอันนี้คือ อี พี สองที่มาจะมาอธิบาย เกี่ยวกับรายละเอียดมากขึ้น ประมาณนี้ ครับผมไม่น่ามีอะไรมากแล้ว อี พี หน้าก็จะมามาเล่น อะไรด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผู้ชมเจอกันคลิปใหม่เนาะ Have a nice day ครับ Goodbye.